สวัสดีครับ Mister Pond Diary วันนี้ตอนวันคริสต์มาสเราจะมาทำกิจกรรม แต่จะเริ่มจากปไหนดีเอาปสองละกัน ฝึกให้พวกเขารู้จักระเบียบผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันสำคัญ ช่วยกันประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสประดับประดาต้นคริสต์มาสให้สวยงาม แล้วลุงซันตาคลอสครูปอนก็มอบของรางวัล กิจกรรมนี้ได้ฝึกหลายอย่างนอกจากความสนุกแล้วยังมีความเป็นระเบียบผ่านกิจกรรมการรอคอย การต่อแถว และความร่วมไม้ร่วมมือของเด็กๆที่น่ารักของลุงซันตาคลอสครูปอนเด็กๆรู้จักการรอคอย รู้จักการสร้างวินัยผ่านกิจกรรมที่สนุกแบบนี้ได้ ทุกคนต่อแถว ประดับประดาตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงาม ออกความเห็นร่วมกันว่าจะประดับประดาส่วนไหนอย่างไรด้วยเหตุผลอะไร และเชื่อมโยงกับหน่วยการเรียนรู้ที่ได้เรียนในวันคริสต์มาสบางคนก็ตั้งใจจนกระทั่งเอามานั่งทำคนเดียวก็มี แต่โดยรวมแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน คุณครูก็ช่วยด้วยในส่วนของของมีคมเพื่อให้นักเรียนปลอดภัย ช่วยตัดฟิวเจอร์บอร์ดทำฉาก เด็กๆช่วยทำส่วนย่อย คุณครูช่วยทำภาพรวมให้สมบูรณ์ เด็กๆรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและสนุกสนานในระหว่างปฏิบัติกิจกรรมประหนึ่งว่าลุงซันตาคลอสมามอบของขวัญทุกๆวัน ต่อไปคือระดับป สาม ป สาม ก็เช่นเดียวกัน ร่วมไม้ร่วมมือและร่วมประดับประดาต้นคริสต์มาสพร้อมกับได้รับรางวัล พร้อมกับออกความเห็นต่างๆว่าจะต้องประดับประดาส่วนใดด้วยเหตุผลอะไร เช่นเดียวกันมีการรู้จักรอคอย แล้วก็มีการรู้จักเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน และร่วมยินดีที่แต่ละคนได้ของรางวัลซันตาคลอสมาแจกขนมแสนอร่อยในวันคริสต์มาส หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกันนะ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.